นี่มันข่าว
ผมผมว่าเรื่องจริงก็มันถ่าย
คนเป็นแสน
เขาถ่ายออกมาเลยอ่ะ
คนเป็นแสน เพราะ
โอ้นะ
พี่น้องทุกคนนิสัยเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับ
ดีเท่ากันไหม
ไม่เท่าครับ
นิ้วเท่ากันไหม
ไม่เท่าครับ
อ่าแล้วไม่เถียงทำไม คนเรามันก็มีดีมีชั่วปะปนกันไป
อืม อ๋อครับผมครับผม
นี่คือความจริง ฉะนั้นแต่ไอ้ตรงนั้นเขาเอามาลง
จริง
มันก็เลยดูว่าเป็นอย่างนั้นแท้
ลงข่าวดิ
ก็ใช่เขามาลงไง แต่ที่ดีๆ นิ้วมันไม่เท่ากันไง
ครับ
เขาของ เสียเอามาลง แต่ถ้าของไม่ดีมีมากกว่าอยู่ไม่ได้แล้วล่ะ ถูกไหม เดี๋ยวนี้มันสื่อเร็วนะ
ดูเดี๋ยวนี้มัน
สื่อมันเร็ว
ศาสนามันก็ย่ำแย่เหมือนกันนะครับผมดูแล้ว
ไม่ศาสนาเหมือนเดิมคน
อ๋อคนนะ
คน
พระก็คนนะ
อ่า
ผมก็ว่างั้นนะ
แล้วแล้วโยมอ่ะโยมว่า
ฮะ
คนเป็นคนดีทุกคนไหม
คนผมว่าทุกคนนี้
อ่า มีดีมีชั่วไหม
มีหมดครับทุกคน
เห็นไหมเห็นไหม
ในคนนี้ผมคิดว่าดีที่ไหนได้
ใช่
ข้างหลังเราอะ
อ่า
ไปแล้วนินทาว้าวว้าวว้าวแล้วนะ
แล้วโยมโยมดีไหม
ผมก็ผมก็ไม่ดีครับเพราะว่าผม จะตอบว่าดีอุ้ยผมไม่เอาดีกว่าเอาแค่ ดีมั่งไม่ดีมั่งดีกว่า
สีเทานะ
ใช่ครับผม
ขาวไม่ใช่ดำไม่เชิง
ใช่ครับ
ผสมปนเปกันไป
ใช่แต่สีแดงๆผมไม่เอานะ <laughs>
เอาอย่างนี้เดี๋ยว
ครับ
เอาข้าว หุงหุงข้าวเองไหมหรือซื้อกิน
หุง หุงครับ
หุงเหรอ
หุงเตาฟืน
หุงหุงยังไงข้าวไหนบอกวิธีหุงหน่อย
เอา
เอาหุงเอาเอาตรงมา
ก็เอาข้าวใส่หม้อ
อ่าแล้วยังไงต่อ
สาวสาว
อ่าแล้วยังไงต่อ
สาวเสร็จแล้วตั้งไฟ
ตั้งไฟ
<coughs> ตั้งไฟเสร็จแล้วก็ รู้ว่ามันสุกหรือยัง
ดูยังไงว่าสุก
แล้วก็เอาข้าวมาบี้ดิครับ เม็ดเดียวบี้โอ้ยสุกแล้วนี่วันนี้
โอ้รังแกข้าวเลยอย่างเงี้ยบี้เขา
มันได้รังแกครับเขามาทำอะไรมันก็ไม่รู้ดิ
อ๋อเอาแล้วแล้วยังไงต่ออีก
ก็ เราก็เอามาดง
อ่า
ดงน้ำข้าวออก
ดงน้ำข้าว
ครับผม
แล้วยังไงต่ออีก
แล้วก็ไปคือจะดงข้าวอีกทีนึง แล้วก็เสร็จครับ
แล้วเคยหุงข้าวดิบไหม
ข้าวดิบนะ
เคยหุงไหม
หุงยังไงก็ดิบ
ข้าวไหม้เคยหุงไหม
<coughs> ข้าวไหม้
อ่า
อุ้ยมันแล้วข้าวไหม้ก็ทำไงอ่ะ
ว่าอยู่ที่อยู่ที่คนหุงไง
ผมก็หุงแบบว่า หุงยังไงอ่ะ
ไม่รู้
ไม่เลิกก็หุงข้าวสุก
คนหุงเป็นหุงไม่เป็นใช่ไหม
ครับผมถ้าคนหุงไม่เป็นนี่เขา มันยังไงอ่ะ
แล้วแล้วถ้าหุงข้าวเหนียว
ผมกินข้าวเจ้า
แล้วหุงข้าวต้มทำไง
หุงก็ต้มอ่ะโอ้ปล่อยมันเลยถ้วยน้ำใส่เยอะๆแจ๋วเลย
เหรอ ใส่เยอะ
ครับผม ใส่มันไปเลยครับ
ๆแล้วข้าวอยู่ในน้ำเยอะ
ข้าวอ่ะ ข้าวเหลือถุงปุ๋ยเหลือแค่นี้ มันจะหมดอีกแล้วเนี่ยมันจะมันจะถึงสิ้นเดือนป่ะเนี่ย
ๆข้าว ข้าวต้มเนาะ
โอ้แต่กินข้าวต้มเนี่ย มัน
ไหนดูดูลายมือสิ
เอาดูให้ผมหน่อยครับ ดวงดีไหม
ดวงจริงๆว่ามันจะดีแต่มันพูดเยอะไปหน่อย
อุ้ยหมา
เลยดวงมันเลย
อ่ะมาเลย
เลยไปเลย
อุ้ยงั้นอย่าดูเลยฮะ
เหลือแค่หลักร้อยเองเหลือดวง
อย่าไปดูเลยดีกว่าเงี้ย
ที่แรก ที่แรกมีหลักหมื่นตอนนี้ดูไปดูมาเหลือหลักร้อย
อุ้ยอย่าดูจะดูไปไม่มีเหลือเลย โอ้ ไม่เหลืออะไรแน่เลย
เออเอาเอาเอาข้าวมาให้หกลูก
โอ
เออ้และให้เงินไว้สามพัน
ครับ
นะแล้วก็
ขอบคุณครับผมพ่อ
เอาเอาวิทยุธรรมะไว้ฟัง
วิทยุ แบบไหนครับ
ครับ วิทยุ
แบบ เอ เอ็ม เอเอ็ม
เอ่อเอ
หรือ
เอ็ม เอ็ม เปิดได้
อ๋อแบบทันนินพวกเนี้ย
อ่าประมาณนั้น
อ๋อ
อ่าประมาณนั้นเอามาเอามาเอามาดู
เอาดีจังเลยครับผมจะได้เปิดเปิด
เครื่องเครื่องเป็นพันนะพันกว่าบาทนะ
วิทยุอะไรครับ
อ่า เอาให้ไปสามพัน
ครับขอบคุณครับ
อ่าสาธุ
ขอให้เจริญเจริญครับ
อืมเอาข้าวไป เออมีข้าวมีไข่มีมุ้ง
พ่อน้องพ่อ
สาธุสาธุ
ผมก็นึกอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
อยู่สระบุรี
สระบุรีนี่เองนี่
เป็นเจ้าหน้าจังหวัดสระบุรีธรรมยุทธ
อ๋อ
วัดพระพุทธแสงธรรม
เอามาบุญสันครับผมไม่เคยไปเที่ยวเลย
พระราชวชิรญาณรังสี เอา
ครับ
ฮะ
บ้านผมไม่มีไฟครับ
อ๋อไม่มีไฟเหรอ
ครับ
อย่างนี้เดี๋ยวไปเสียบบ้านอื่นแล้วก็มาฟัง ไปยืมเสียบไฟก็
ไม่ไม่ มีถ่านบ้างแบบใส่ถ่านนะ
ฐานรุ่นนี้เป็นรุ่นรุ่นที่ไม่สามารถใส่แบบนั้น
แต่ไฟฟ้า
เออมันเป็นฐานชาร์จ
โอ้โหน่าจะเป็นถ่าน
มันเป็นฐานสมัยใหม่แล้ว
ไม่ถ่านแบบถ่านไปฉายเราอะครับ
ใส่ไม่ได้รุ่นนี้ เอ๊ะทีนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
แล้วจะทำไง
เสียดายไม่ได้ฟัง
แล้วผมไปเสียบไฟฟ้าที่ไหน
เอา ข้างบ้านเราไปขอเสียบก็ได้ไหม
โอ้ไม่ได้แล้วครับ
เสียบ เอาไม่ได้แล้วไปงั้นเอา
ว่าจะฟังดีวิ่งไปเสียบนี่
งั้นเอาหนังสือมาพอเอาหนังสือสวดมนต์มา
ครับ
โอ้เสียดายไม่ได้ฟัง
เพราะว่าผม
ถ้าฟังอาจจะมีดวงตาเห็นธรรมก็ได้
ครับ
ไม่น่า
เพราะว่าผมไม่มีไฟฟ้าครับ
นี่
ครับ
วัดอะไรเนี่ย
อ๋อแสงธรรม
อ๋อ
พุทธแสงธรรม
ต่อไปหัดพุทโธ นี่นี่นี่
ไหนพี่โต
นั่งกำหนดลมหายใจลมเข้าพุทลมออกโธ
อ๋อแบบว่า
กับกำหนดข้างในให้บริกรรมอยู่ข้างในใจพุท
ใช้ โอ้
แล้วก็โธ
โทรสองครั้งเลยครับ
ไม่พุทเข้าแล้วก็โธออก พุทเข้าแล้วก็โธทำช้าๆไปเรื่อยๆให้สบายๆ
ครับ
นะ
ครับ
แล้วก็พอจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิแล้วเดี๋ยวนี้สบายแล้ว นะอ้าว
ครับผมสาธุ
เสียดายยังไม่ได้ฟังวิทยุโอ้
ผมไม่มีไฟ
เสียดายเสียดาย
ก็ผมมีไฟผมก็ฟังได้แล้ว เพราะมันไม่มีไฟเลยผมอยู่ก็อยู่มันมืดเนี่ย
นั่งพุทโธไปนั่งที่ไหนนะ
ก็คืนคืนในมุ้งนี่ครับ
อ่าเอาละสมควรเวลาญาติโยม
ครับ
ใครที่จะบวชถวายแด่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบปัจจุบันนี้ ปีนี้พระองค์พระชนมายุเจ็ดสิบสองพระพรรษาหรือหกรอบวัดพระพุทธแสงธรรมน้อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่านจัดบวชวันที่สิบสี่กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครที่จะบวช ทางวัดก็ยินดีที่จะเป็นเจ้าภาพให้นะ แล้วก็ ใครจะบวชก็รีบสมัครด่วนแล้วก่อนจะหมดเวลานะ เพราะต้องไปฝึกท่องขานนาคให้ได้ แล้วก็ดูข้อวัดนะ ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า สาม ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หนึ่งนาทีก่อนจะจบนะ ญาติโยมก็เห็นว่า สรรพสิ่งในโลกใบนี้ ชีวิตทุกคนเนี่ย มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ไอ้ทุกอย่างก็มีความแปรปรวนไป และในสุดท้ายตัวเราเองก็ไม่ใช่เรา แต่สิ่งที่เป็นเรานั้นเป็นเพียง ขณะหนึ่ง ที่เกิดขึ้น แล้วก็อีกหน่อยเราก็ค่อยๆแปรเปลี่ยนสลายไป คนที่เกิดก่อนเราร้อยปี ยี่สิบปี ห้าสิบปีก็จากโลกนี้ไป เหลือไว้แค่ความดี และชีวิตที่ใช้ไปก็เหลือแค่คำว่าสุขทุกข์ ดีใจเสียใจสมหวังผิดหวัง แล้วก็ ดับไป ฉะนั้นคนมีปัญญาจะไม่ยึดติดชีวิต ถ้ายึดติดชีวิตแล้วเราจะเป็นโรค โรคเครียดบ้าง โรคซึมเศร้าบ้าง โกรธแค้นบ้าง พยาบาทบ้าง อันนี้เป็นหลัก ถ้าเข้าใจแล้วก็จะ วางชีวิต และนั่นแหละเราจะพบคำว่า อิสระในความเกิดแก่เจ็บตาย ก็ขอเจริญพรนะ เสียดายไม่มีวิทยุ
ผม
ไฟฟ้าไม่มี
ไม่เป็นไรครับ
อ้าว
ขอบคุณครับหลวงพ่อ
สาธุ